I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a
แล้ววันนี้เราคุณอยู่ในช่วง กูว่าแล้วมึงต้องขับครับผมมากันอีกแล้วนะครับ วันนี้กันอยู่กับเจ้า Toyota Hilux Revo Rocco สองจุดแปด โอ้โห เป็นไงล่ะทุกคน ตัวนี้เป็นตัว Revo Rocco สองจุดแปด นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับผม โอ้โห เป็นไงโฉมนี้นี่บอกเลยว่าดุดันบึกบึนไม่แพ้น้องฟอร์ดเลยนะครับผมข้างหน้านี่ก็ต้องแบบว่ากระจังหน้าสีดำแบบนี้ลายรังผึ้งนะครับทุกคนเจ้าของเก่าแอบไปติดสติกเกอร์มาด้วย Revo Rocco แบบนี้นะครับผมไล่กันมาถึงข้างล่างครับผมเป็นไงตรงนี้ครอบแบบว่าครอบไฟตัดหมอกเขาก็เป็นสีดำนะ ตัดดำมาอีกแล้วนะไล่ลงไปอีกนิดนึงถึงข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบว่าตัวกาดใต้ท้องนะครับเอาไว้กันแบบว่าสิ่งต่างๆที่จะแบบกระทบกับเครื่องเรานะโอ้โหเป็นไงรถดุๆดันๆนี่ก็ต้องปกป้องเขานิดนึงเนาะอยู่กับเราไปนานๆก็จะดีกว่านะครับผมไล่มาข้างๆเป็นยังไงบ้าง นี่ซุ้มล้อสีดำแบบนี้นะครับจากโรงงานนะครับผมพร้อมกับแม็กอัลลอย สิบแปด นิ้ว รัดมาด้วยยาง all terrain นะครับผมยาง all terrain นี่ก็คือยางที่แบบว่าอยู่ในทุกสภาพพื้นผิว พร้อมจะลุยไปกับเราไม่ว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตพื้นยาง หรือว่าจะเป็นป่าเขาอะไรอย่างนี้ไปกับเราได้หมดเลยนะครับผมมาไล่มาข้างๆเป็นยังไงนี่กระจกมองข้างครับเป็นสีดำแบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับลงมาเป็นติดว่า Hilux สองจุดแปด บ่งบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะทุกคนมาแบบดันๆอะไรอย่างนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า มาดันๆนี่ไม่หมู่นะโธ่เห็นเขาแบบว่าเป็นรถครอบครัวอะไรอย่างนี้แล้วจะไปลองเขาไม่ได้นะทุกคนเป็นอย่างนี้นี่มือจับเป็นสีดำครับผมเป็นสีบานเป็นสีดำหมดเลยนะตัดมาจากโรงงานเลยนะครับผม ไล่มาถึงแนวข้างหลังเป็นยังไงบ้างมีบาร์ตรงนี้ติดมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับสติกเกอร์จากโรงงานว่า Rocco อ่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ Prerunner ธรรมดาแต่เป็น Prerunner Rocco นะครับเขาจะบอกอย่างนี้นะทุกคนข้างหลังก็ตามสไตล์กระบะ double cab ครับผมก็จะมีที่ขนของนิดนึงนี่ ไม่ว่าจะไปแบบว่าตั้งแคมป์กับครอบครัวหรือจะไปสังสรรค์กับเพื่อนขนคนขนของนี่ได้หมดเลยนะครับทุกคน แหมสบายจริงๆเลยนะมันสวยจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันมันก่อนว่าเจ้าคันนี้เนี่ยภายในเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาก่อนจะไปถึงตรงเบาะคนขับด้านหน้าขอแวะผู้โดยสารตอนหลังนิดนึงผู้โดยสารตอนหลังเขาเนี่ยก็จะมีเบาะหุ้มหลังนี่คือหุ้มหลังสีดำทั้งคันนะทุกคนมีที่วางแขนครับแล้วก็พร้อมกับช่องใส่แก้วสองช่องนะครับผมมาถึงตรงนี้ก็จะมีนี่เลยมีเป็นแอร์โซนตอนหลังให้ทุกคนก็คือกระจายความเย็นไปแบบว่าทั่วทั้งคันรถไม่ว่าจะนั่งหน้านั่งหลังเย็นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็นี่เวลาขึ้นรถลงรถใช่ไหมเขาจะมีบาร์จับสีดำแบบนี้มาให้ด้วยนะทุกคนคือรถสะดวกสบายไม่ต้องแบบว่าเอื้อมมาจับตรงนี้นะตรงนี้มีแล้วนะขึ้นประตูง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงที่นั่งโซนข้างหน้ากันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ เอาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในแบบเบาะคนขับแล้วก็ที่นั่งโซนตอนหน้าของเจ้า Revo Rocco คันนี้แล้วนะครับผมโอ้โห ข้างในนี้แบบว่า มันเป็นสีดำหมดเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพดานมือจับหรือว่าแบบอะไรก็ตามที่มันอยู่ตรงนี้นะมันดำหมดเลยทุกคนมันแบบมันนั่งแบบเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อมันอยากอยู่ในนี้ทั้งวันเลยทุกคนพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะโอ้โหบอกเลยว่าข้างในนี่มัน Fortuner ชัดๆอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบโซนนี้หมดเลยนะนะแทบจะเป็น Fortuner หมดเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแอร์เก็บความเย็นตรงนี้อุ้ยมีอะไรอยู่ข้างในด้วยปิดก่อนอ่าหรือว่าจะเป็นนี่ที่เก็บเอกสารนะครับ ต้องบอกว่าข้างในนี่มันเหมือน Fortuner เลยดีกว่า พร้อมกับนี่ครับหน้าจอ แอล ซี ดี นี่นะครับผม ต้องบอกว่ารองรับทั้ง Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าจะเป็นแบบว่า Bluetooth แบบว่า Apple CarPlay อย่างเงี้ย Apple CarPlay นี่มีไหมรองรับไหม เหมือนจะยังไม่มีนะใช่ไหมยังไม่มีนะครับผมมีเป็น Navigator นะ แล้วก็มีเป็น T-Connect นะครับผม อ่าตัวนี้นี่คือเป็นตัวแบบว่าที่เขารองรับ T-Connect แล้วนะ มี Minor Change แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าเครื่องเสียงก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับผมไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดพูดอย่างนี้ดีกว่าพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายสีเทามานะครับผม มีแบบว่าระบบอะไรพร้อมหมดเลยนะทุกคนโอ้โหเป็นไง สุดยอดจริงๆนะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม ไมล์ของเขาเนี่ยแค่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โลเท่านั้นเองนะครับผม แปดหมื่น โลสำหรับรถ สี่ ปีเนี่ย ไม่เยอะนะถือว่าพื้นฐานนะสำหรับผมเพราะว่าปกติแล้วคนเราเวลาขับรถเนี่ยหนึ่งปีเขาขับกันตกสัก สองหมื่น โลประมาณนี้เองทุกคนถือว่าปกติเป็นรถใช้งานปกตินะครับผมข้างล่างมานี่ก็อ่ามีช่องแบบว่าไฟเลี้ยงนะครับผมปกติเลย มีที่วางแก้วมีที่วางโทรศัพท์ครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีโหมด Eco Mode แล้วก็มี Power Mode ด้วยทุกคนนะ แล้วก็จะมี Power Outlet อะไรของเขาตามภาษาแบบว่ารถใช้งานลุยๆอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปสรุปราคาพร้อมกับว่าเรทผ่อนของคันนี้กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็จบกันไปแล้วกับมินิรีวิวของเจ้า Toyota Revo Rocco สองจุดแปด Prerunner คันนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกทีตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองอ่าคันนี้บอกเลยว่าถ้าเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์นะครับผมผ่อน แปดสิบสี่ งวดเนี่ยแค่ หมื่นห้าพัน นิดๆเท่านั้นเอง ต้องบอกเลยว่าถ้าอยากจะกู้คนเดียวเนี่ยรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มกู้ได้แล้วนะทุกคนเป็นฟรีดาวน์ได้แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าเงินเดือนยังไม่พอเนี่ยสามารถกู้ร่วมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แฟนนะครับผมหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่สามารถกู้ร่วมได้กู้ร่วมได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าจะแบบว่าเหมาะกับ อ่าข้าราชการไหมข้าราชการบำนาญหรือว่าข้าราชการที่ยังทำงานอยู่ก็ได้แต่ว่าเงินเดือนถึงหรือว่ามีคนกู้ร่วมด้วยนะครับผมหรือว่าใครก็ตามที่ทำอาชีพที่แบบว่าได้ขับรถไปไหนมาไหนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะครับผมขับรถไกลๆเนี่ยไม่เมื่อยเลยทุกคนนะเป็นไง ชอบกันไหมถ้าเกิดชอบเนี่ยฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กันด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้กันต้องลาไปก่อนเดี๋ยวขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงช่องทางการติดต่อกันนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง แปด สอง เก้า เก้านะครับครับหรือว่าจะเป็น TikTok เป็น ไลน์ ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวให้ทำทีมงานขึ้นไว้ให้นะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube กูว่าแล้วมึงต้องขับแล้วก็เพจ Facebook กูว่าแล้วมึงต้องขับด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะเป็นคันไหนเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on.